หนังสือกระทรวงมหาดไทย ด่วนที่สุดที่ มท ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดหกทับว สองศูนย์เจ็ดสาม ลงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการให้ความช่วยเหลือจ้างงานและส่งเสริมอาชีพจากผลกระทบมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด สิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง แนวทางการส่งเสริมอาชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน หนึ่ง ชุด สอง แบบส่งเสริมอาชีพ สธ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ฉบับ สาม แบบส่งเสริมอาชีพ สธ สอง จำนวน หนึ่ง ฉบับ ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันเป็นโรคติดต่ออันตรายตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตราย ฉบับที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะนี้พบการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดอย่างรวดเร็ว ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศจึงมีการประกาศสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ส่งผลให้สถานประกอบการบางแห่งต้องสั่งหยุดงานและลดจำนวนงานจ้างงาน และลดจำนวนการจ้างงาน ขอโทษค่ะ และเลิกจ้างงาน มีแรงงานบางส่วนกลับคืนสู่ภูมิลำเนา และประสบกับความยากลำบากในการดำรงชีพของตนเองและครอบครัว กระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วเห็นว่า พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สี่สิบห้า วงเล็บแปด กฎกระทรวง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติเทศบาล พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา ห้าสิบเอ็ด วงเล็บห้า มาตรา ห้าสิบสี่ วงเล็บสาม มาตรา ห้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา หกสิบแปด วงเล็บเจ็ด และพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบหก วงเล็บหก บัญญัติให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร ประกอบกับสำนักงบประมาณได้อนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รายการเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่มีลักษณะเป็นรายจ่ายลงทุน จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ด ร้อยแปดสิบสองล้านสองแสนหกหมื่นสองร้อย บาท ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถขอความร่วมมือกับผู้รับจ้างให้จ้างแรงงานในพื้นที่สำหรับการดำเนินโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานได้ ดังนั้นเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอซักซ้อมแนวทางการให้ความช่วยเหลือจ้างงานและส่งเสริมอาชีพ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดแนวทางการให้ความช่วยเหลือจ้างงานและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนและขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยกลไกคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้ การกำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือจ้างงานและส่งเสริมอาชีพ อาจพิจารณาตามแนวทางการส่งเสริมอาชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามสิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง สอง พิจารณาใช้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รายการเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่มีลักษณะเป็นรายจ่ายลงทุน โดยการขอความร่วมมือกับผู้รับจ้างให้จ้างแรงงานในพื้นที่สำหรับการดำเนินโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม ตรวจสอบข้อบัญญัติ เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโครงการใดบ้างที่มีลักษณะโครงการที่มีการจ้างงานและการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วจะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากมีข้อหากมีก็ขอให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด สี่ ตรวจสอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการใดบ้างที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องรีบดำเนินการหรือมีงบประมาณรายการใดที่ใช้จ่ายไปแล้วยังมีเงินเหลืออยู่ ขอให้พิจารณาโอนแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณไปจัดทำโครงการที่มีลักษณะงานที่จ้างแรงงานและการส่งเสริมอาชีพ โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้า การดำเนินงานเพื่อให้ความช่วยเหลือจ้างงานและส่งเสริมอาชีพ จากผลกระทบมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจพิจารณาดำเนินการเพิ่มเติมจากแนวทางดังกล่าวได้ โดยให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่และสถานการณ์การเงินการคลังของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หก ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายงานผลการดำเนินงานตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สอง และจังหวัดรวบรวมรายงานผลการดำเนินงานตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สาม ส่งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครั้งแรก ภายในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และครั้งต่อไปในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ในรูปแบบไฟล์ Excel ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ พี ซี ดี สองห้าห้าห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม จึงเรียนมาเพื่อทราบและแจ้งให้นายอำเภอทุกอำเภอทราบ พร้อมทั้งแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและดำเนินการต่อไป ขอแสดงความนับถือนายฉัตรชัย พรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กองพัฒนาและส่งเสริมการบริหารงานท้องถิ่น กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิต ค่ะ สวัสดีค่ะ เท่านี้นะคะ